สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดับกลิ่นชักโครกกันนะคะ ใครชักโครกเหม็นใครชักโครกมีกลิ่น ดูคลิปนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาตัดปัญหานั้นออกด้วยสูตรง่ายๆทำให้กลิ่นชักโครกหอมแบบธรรมชาติ ต้องกังวลว่าใครมาขอเข้าห้องน้ำแล้วเขาจะเหม็นกลิ่นชักโครกเรานะคะ วันนี้มาทำวิธีง่ายๆด้วยกันนะคะ เดี๋ยวอย่างแรกนะคะมีสบู่นะคะ เลือกเป็นชนิดไหนก็ได้นะคะ อย่างที่สองยาสีฟัน ยาสีฟันก็แล้วแต่ชอบนะคะ3แมสนะคะ แมสปิดจมูกเรานี้แหละค่ะ เลือกมา1ชิ้นนะคะ แล้วก็มาตัดออกนะคะ ตัดให้ยาวนิดนึงนะคะ แล้วดึงลวดออกนะคะ ผ้าที่อยู่ตรงกลางของแมสนะคะ ดึงออกเลยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ตะข่ายของแมสนะคะ ตะข่ายบางๆนะคะ ตัวหนาๆเราจะไม่เอานะคะ เอาตรงกลางออกนะคะ ดึงออกให้หมดเลยค่ะอ๋อตรงนี้ค่อนข้างที่จะเหนียวนิดนึงนะคะ ดึงไม่ออกก็ใช้กรรไกรตัดเอาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราใช้กรรไกรตัดค่ะ กลับมาด้านเดิมนะคะ ทีนี้เราก็จะมีสายห้อยอยู่ฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปแขวนไว้ในโถเก็บน้ำของชักโครกนะคะ ประมาณนี้นะคะแมส เดี๋ยวเราไปตัดสบู่กันต่อเลยนะคะ สบู่แล้วแต่ชอบนะคะ ชอบกลิ่นไหนก็เลือกกลิ่นนั้นมานะคะ วันนี้เลือกเป็นของสบู่นกแก้วนะคะ สีเขียวๆนะคะ เพราะว่าสีเขียวนี้เป็นกลิ่นธรรมชาตินะคะ สบู่ก็จะมีทั้งชิ้นละเอียดแล้วก็ชิ้นไม่ละเอียดนะคะ เผื่อชิ้นที่ไม่ละเอียดเผื่อเวลาเรากดชักโครกนะคะ เขาก็จะค่อยละลายไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ถุงให้หมดนะคะ ใส่ถุงของแมสนะคะ ใส่ในแมสให้หมดเลยค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ
เสร็จแล้วบีบยาสีฟันลงไปนะคะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ส่วนมากก็จะใส่ประมาณ 20 เซนติเมตรขึ้นไปนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาผูกนะคะ ผูกแมสนะคะ โดยใช้ลวดที่เราดึงออกมาครั้งแรกนะคะ ออกจากแมสนะคะ เราใช้ลวดอันนี้เลยนะคะ มัด ผูกให้แน่นๆเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วไปใส่โถชักโครกกันเลยค่ะ ใส่โถน้ำนะคะ ถังที่อยู่ด้านบนของชักโครกนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ เราละลายสบู่ก่อนนะคะพอละลายเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาคล้องไว้ ก่อนจะกดชักโครกนะคะ เราล้างโถส้วมก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ พอเราล้างโถส้วมสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะกดชักโครกครั้งแรกนะคะ ที่เราใส่สบู่เข้าไปเมื่อกี้นะคะ กดชักโครกทีนึงค่ะ จะมีกลิ่นหอมๆขึ้นมาแบบธรรมชาตินะคะ พอกลิ่นเริ่มหมด เราสามารถเปลี่ยนถุงใหม่ได้นะคะ แค่นี้เราก็หมดปัญหาโถส้วมเหม็น โถส้วมมีกลิ่นได้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ